สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สบายดีกันอยู่ไหม วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องคำในอักษรกลางกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
อักษรกลาง มีพยัญชนะทั้งหมด เก้า ตัว ได้แก่ กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอปะตัก มอใบไม้ ปอปา และออ่างค่ะ คุณครูมีหลักการจำง่ายๆ สำหรับจำพยัญชนะอักษรกลางนะคะ เด็กๆลองท่องตามคุณครูค่ะ ไก่ จิก เด็ก ตาย เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง อักษรกลางที่มีกอไก่เป็นพยัญชนะต้น ได้แก่ กอด แกง ไก่ คำอักษรกลางที่มีจอจานเป็นพยัญชนะต้น ได้แก่ จาน ใจ จด คำอักษรกลางที่มีดอเด็กเป็นพยัญชนะต้น ได้แก่ แดด เดือน ดาว คำอักษรกลางที่มีตอเต่าเป็นพยัญชนะต้น ได้แก่ ตุ๊กตา แตงโม ไอติม คำอักษรกลางที่มีบอใบไม้เป็นพยัญชนะต้น ได้แก่ บิน ใบไม้ บอน คำอักษรกลางที่มีปอปลาเป็นพยัญชนะต้น ได้แก่ ปลา ปู เป็ด คำอักษรกลางที่มีออ่างเป็นพยัญชนะต้น ได้แก่ อบ อาบ อ่าน เด็กๆจะสังเกตว่าพยัญชนะอักษรกลางจะอยู่ที่ตำแหน่งแรกของคำทุกคำ พยัญชนะอักษรกลางนั้น จะผันได้ทั้งหมด ห้า เสียง ได้แก่ เสียงสามัญ เอก โท ตรี และเสียงจัตวาค่ะ เราลองมาฝึกผันเสียงคำในอักษรกลางกันนะคะ คำว่าเปา ผันได้ว่า เปา เป่า เป้า เป้า เป๋า คำว่าไต ผันได้ว่า ไต ไต ไต้ ไต ไต
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ อักษรกลางไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มีพยัญชนะต้นเพียงแค่เก้าตัว และผันได้ห้าเสียง เด็กๆอย่าลืมทบทวนและฝึกฝนบ่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ